TS Software เบ็ดเสร็จค่ะ ซิมโทรศัพท์กสทชไม่ได้ให้ใครมาขายได้นะคะ
ตอนนี้ก็ โค้ชจันก็ บรรยายแผนให้น้องเขาฟังอยู่นะครับ
ดูเบอร์ 2 ค่ะ บริษัท Top Up Tourist มีลิขสิทธิ์ให้เลือก 4 ไซส์ค่ะ ไซส์ S ค่าลิขสิทธิ์ 1,313 บาท บวกค่าซิม 50 บาท บวกค่าบริการรายเดือน 175 บาท
ฟังฟัง
52 เดือน 92 เดือนไปคูณนะคะ เท่ากับ 2,001 ค่ะ บวกค่าจัดส่ง 60 บาท ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3,523 บาทค่ะ เอา 3,523 บาทหารด้วย 12 เดือนดูสิคะ ได้เท่าไหร่ ได้ 294 บาทค่ะ ได้มา 1 รหัสค่ะ สามารถสร้างรายได้ 5,000 บาทต่อวันหรือ 1,050,000 บาทต่อเดือนนะคะ ไซส์ M ค่าลิขสิทธิ์ 3,423 บาทค่ะ บวกค่าซิม 50 บาท บวกค่าบริการรายเดือน
ฟังลูกฟัง
175 บาท คูณได้ 12 เดือนเท่ากับ 2,100 ค่ะ บวกค่าจัดส่ง 60 บาท รวมได้เท่าไหร่คะ 5,633 บาทค่ะ เอา 5,633 บาทตั้งนะคะ
อัดเสียง
หารด้วย 12 เดือนได้เท่าไหร่คะ 470 บาทค่ะ ได้มา 3 รหัส สามารถสร้างรายได้ 15,000 บาทต่อวันค่ะหรือ
เขาเป็นแต่เนี้ยไม่เป็น
450,000 บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ L ค่าลิขสิทธิ์ 7,643 บาท
เก่งมาก
บวกค่าซิม 50 บาท บวกค่าบริการรายเดือน 175 บาท
ถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาเป็นด็อกเตอร์แล้ว
คูณได้ 12 เท่ากับ 2,100 ค่ะ บวกค่าจัดส่ง 60 บาท
อัดเสียง
ได้เท่าไหร่คะ 9,853 บาทค่ะ เอา 9,853 บาท หารด้วย 12 เดือนได้เท่าไหร่คะ ได้ 821 ค่ะ ได้มา 7 รหัสสร้างรายได้ 35,000 บาทต่อวัน หรือ 1,050,000 บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ XL ค่าลิขสิทธิ์ 16,083 บาท บวกค่าซิม บาท บวกค่าบริการรายเดือน 175 บาท คูณได้ 12 เท่ากับ 2,100 ค่ะ บวกค่าจัดส่ง 60 บาท ได้เท่าไหร่คะ 18,293 บาทค่ะเอา
อัดบันทึกแล้ว
18,200 หารด้วย 12 เดือนได้เท่าไหร่คะ
ดีนะ
1,525 ค่ะ ได้มา 15 รหัสหาสามารถสร้างรายได้
ยังไม่เป็น
75,000 บาทต่อวันหรือ 2,250,000 บาทต่อเดือนค่ะ ดูเบอร์ชัวร์ใบที่ 3 ค่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจต้องการสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าคะ เร็วค่ะ ต้องการทำง่ายหรือทำยากคะ ง่ายค่ะ ตลาดธรรมชาติคุณพอจะรู้จักคนสัก 10คนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ
ที่เราถ่ายรูปอยู่ไหนนู่นเลยอะไรเนี่ย
มีค่ะ คุณคิดว่า10คนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สัก10คนไหมคะ มีค่ะ10คูณ10ได้เท่าไหร่คะ ได้100คุณคิดว่า100คนจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สัก10คนไหมคะ มีค่ะ100คูณ10ได้เท่าไหร่คะ 1,000 คนค่ะ คุณคิดว่า1,000คนเนี้ยพอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สัก10คนไหมคะ มีค่ะ1,000คูณ10ได้เท่าไหร่คะ10,000ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าโปรโซเชียลเนี้ยบริษัทคืนเงินให้คุณด้วยค่ะ ดูโบรชัวร์ใบที่4นะคะ บริษัทฉบับธุรกิจจ่ายรายได้ MLM แผน Binary ค่ะ คน 10,000 คนแบ่งซ้ายเป็น 5,000 แบ่งขวาเป็น 5,000 คน ไซส์ XL มี 15 รหัส แบ่งซ้าย
ฟัง
7 รหัส ขวา 7 รหัส คุณเอา 5,000 ตั้งหารด้วย 7 ได้เท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรอัดแล้วเดี๋ยวไปฟังหลังก็ได้
714 คนค่ะ คุณคิดว่า 714 คนเนี้ยเขาจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่เลิกค่ะ คุณคิดว่า 714 คนเนี้ยต้องการมีรายได้เหมือนเราไหมคะ ต้องการค่ะ ดูโบรชัวร์ใบที่ 5 นะคะ ไซส์ XL มี 1,600 คะแนน วันนี้มีมา 3 XL 1,600 คูณด้วย 3 ได้เท่าไหร่คะ 31,800 ค่ะ บริษัทจ่ายให้ฝั่งอ่อน 20% ไม่เกิน 25,000 RV ต่อรหัส คุณลูกค้าคะ เอา 25,000 คูณด้วย 20% ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5,000 ค่ะ ไซส์ XL มี 15 รหัสคูณด้วย 5,000 ได้เท่าไหร่คะ 75,000 ค่ะ 75,000 คูณ 30 วันได้เท่าไหร่คะ 2,250,000 บาทค่ะ นี่แหละค่ะ รายได้ที่มาจากตลาดธรรมชาติที่ทุกคนไม่เลิกเล่นไม่เลิกใช้โทรศัพท์นะคะเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจระบบ ITS ค่ะ ไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้วค่ะ คุณต้องการทำยากหรือทำง่ายคะ
ดีแต่มันเอาลอย
ทำง่ายค่ะ พี่จันส่งเลขบัญชีของ
ไปลอยอังคาร
ประธานคุณพัฒนรีไพศาลสารวัตรไปให้นะคะ โอนแล้วส่งใบสลิปกลับมาให้ค่ะ เดี๋ยวจะลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เขาอัดไว้แล้วเขาอัด
เขาอัดไปแล้ว
ไปแล้วครับขอบคุณมากค่ะ
มันยิ้มเฉย